สวัสดีจ้า มาจ้ะ ขอแต่งตัวแบบนี้เนาะจ้ะ เพราะว่าหนูไม่ได้ออกไปไหนแล้วก็ร้อนมาก ไม่ค่อยอยากจะเปิดแอร์ เพราะว่ากลัวเปลืองค่าไฟ เพราะว่า เขาไม่ได้ให้เรางด จ่ายค่าไฟเนาะจ้ะ เพราะฉะนั้นแล้วตังค์ก็ไม่มีเราต้องเซฟ <laughs> มาจ้ะ วันนี้ตำหอยดองยั่วๆ ตำเองจ้ะ ซื้อไก่ย่างมา เลาะทั่วพิโลก มันเช้าโพดจ้ะ ก็เลยยังไม่มีคนขาย ก็เลย ต้องไปซื้อที่ธานี ช้อน เราต้องเกียมช้อน เพราะว่าตอนนี้เราใช้มือไม่ได้นะจ๊ะ เอาจริงๆแล้วกินคนเดียวก็ใช้มือก็ได้แหละ แต่ว่า อยากจะทำให้เป็นตัวอย่างเนาะ ตัวอย่างไว้ก่อน แล้วก็ หยุดกินมือพักนึง ไก่ไม้ละ15 บาท ใหญ่ไหม ใหญ่มาก แบบตกใจนะ ตอนแรกนึกว่าไม้ละ30-40 ปกติอะ เคยซื้อแบบในกรุงเทพอะเนาะจ๊ะ อย่างเงี้ยก็40แล้วอะ <coughs> มาจ้ะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว5 บาทยังมีจริงนะจ๊ะ นี่ สั่งหานี้เหมือนกัน มาเด้อ มาเด้อ หอย ตัวใหญ่มากอะ ดูสิ มาเลยจ้ะ ใครอยากกินกันเนาะ ตำหอยดองเนาะ ใส่น้ำตาลหน่อยนึง มันต้องใส่เนาะ ไม่งั้นมันไม่แซ่บ โอ้ น้ำลายแตก แสบปากไหม แล้วก็เป็นแบบ เป็นโรคจิตจ้ะ แบบ พอได้กัดปากปุ๊บมันก็กัดอยู่ที่เดิมอะ กัดอยู่อย่างนั้นนะจ๊ะที่เดิม คิดจะกินไก่ย่าง ข้าวเหนียวร้อนๆ เป็นผู้หญิงกล้ามใหญ่มาก ผอมลงหลายจ้ะ สีแบบจี๊ดจ๊าดมาก ใส่พริกแห้งจ้ะ เจอไหนงามงาม ตำหอยดองให้อร่อยไม่ง่ายด้วยจ้ะ หนูก็จะตำได้อร่อย ตำให้แซ่บได้แบบเนี้ยนานเด้อ ก็ปกติส่วนมากเราก็จะกินแบบ ตำปูปลาร้าอะไรเงี้ยจ้ะ แล้วทีนี้แบบ เราไปซื้อตำหอยดองแบบตามร้านอย่างเงี้ยมันไม่อร่อยไง เราก็เลยแบบ ลองมาตำดูเองที่ทำไมมันถึง มันตำยากหรือว่ายังไงอะไรเงี้ย หลายครกอยู่จ้ะ กว่าจะได้รสชาติที่แบบว่าตัวเองต้องการ นี่เป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบไม่ค่อยใส่น้ำตาลในส้มตำไงไม่ใส่เลยแหละ แล้วทีนี้เรามาลองตำ หอยดอง แล้วไม่ใส่น้ำตาลจบเลย ไปไม่เป็นเลยจ้ะ แล้วก็แปลกนะคิดไม่ได้ว่าจะต้องไปดู YouTube จะต้องเข้า Google อะไรเงี้ย ไม่เข้าไปดู ตำเองลองเอง เอาจริงถ้าเข้าไปดู YouTube เข้าไปดู Google มันก็น่าจะได้ตั้งแต่ครกที่3ที่4แล้วล่ะเนาะ อันนี้ตำปูปลาร้าหอยดองจ้ะ ยังไม่ได้ใส่ปู ยังไม่เคยลองเหมือนกัน ช่วงนี้เริ่มมีคนกลับมาถามหา Radish แมคโครจ้ะ ไปซื้อที่แมคโครเด้อ แมคโครมีจ้ะ บิ๊กซีโลตัสไม่มีแมคโครมี ซื้อแพ็คเล็กๆกันมากินก่อน มาลองก่อนจ้ะ ถ้าเราว่าคิดว่าอร่อย ว่ามันแซ่บเราค่อยกลับไปซื้อใหม่ มันจะมีแพ็คเล็กกับแพ็คใหญ่ ถ้า บางทีอะ แพ็คเล็กมันก็หมดจ้ะ ก็ไม่เหลือแต่แพ็คใหญ่ แล้วเขาก็ไม่ได้แยกให้เรา เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราไปเจอแพ็คใหญ่ เราอย่าเพิ่งซื้อมาจ้ะ แพ็คเล็กมันจะมีอยู่ 4-5 ลูกอะ ใส่ถั่วฝักยาวเยอะๆจ้าตำหอยดอง จ่อย คนงาน <coughs> ไปแล้วจ้ะอิ่มแล้ว14 นาที เหมือนคนชอบนั่งหลังค่อมอ่ะ เสียบุคลิกเนาะแต่ก็มันชินไปแล้ว <laughs> ไปแล้วจ้ะ แซ่บๆมันกันจ้ะเจอกันคลิปหน้า โหอร่อยหยุดกินแล้วเผ็ดไหม เราจัดการปูดองก่อนเลยจ้ะ ไปแล้วจ้ะดูแลสุขภาพกันทุกคน อยู่บ้านหยุดอยู่บ้าน ต้านโควิดกันเนาะ เราจะผ่านมันไปด้วยกันนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยขอให้ทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะแล้วก็ เราจะ อยู่เป็นเพื่อนกันทุกๆวัน <laughs> ไปแล้วจ้ะแซ่บๆเหมือนกันจ้ะ